เดี๋ยว ซอยอ๋อกูทำเต้าตุกงานนี่อ่านเผื่อนอย่างน้อยอ่ะ พี่แบงเองนะ นายกองกูนายกองกบจันน้องหนูค่ะ หนูด้วยค่ะออกมาก่อนมาตกลงอะไรกันบางสิ่งบางอย่าง อะไรเหรอคะ น้อง นี่ลูกอยากเจอแสงตะวันค่ะฉันชื่อดาราค่ะอยู่วันเปียตั้งดารากับวันดาวแสงวันกับวันดาว ไม่ใช่นะ ถึงเวลานอนนะนู่นแก่ใจแก่กว้ากันนะไม่ต้องแยกห้องกันให้เจ้าบ่าวนอนกลางนะจึงแบ่งขึงกันกีดตั้งแต่หน้าปากลงมุกลงปากข้าวว่างออก กังนู้กันปันต่ำกลางนั้นเนี่ยแบ่งกันเทียมหัวผ้ามันสวยตั้มเต้านี่เรื่องเพื่อนนั้น นะไม่จำรู้เรื่องนี่คนอยู่วัดคนโลกยากจำรู้วันน้อยนี่ นอนใจนอนกว้ากันนะค่ะ รอยใจกูแล้วนอนใจนอนกว้ากัน ไม่มีได้เกิดโลกพุทธ เปลืออ้าวนู่นแก่ใจแก่กว้าแต่แหกพอเราอันใดกูคนบ่ได้ก็อยากนู่นนุยถึงก็ได้แม่เลี้ยงไอ้นู่นแก่ใจแก่กว้า พออันมาปลาแม่กูแม่เลี้ยงยิกแปลบ พออันมาปลาแม่เลี้ยงแม่กูยิกแปลบนอนแล่ลังกาหลุงเพียบนี่ไม่ใช่ได้กินบูดตังโก ร้อยตายตายอ่ะพอกูรอยตุกยิกไส้หล่อทางท้องข้างเลย ไส้หล่อจะเหลวเวลาก็มาตัดไปต้มระม่วงจะบาเดยไปดู ว่าตอนตายจะได้เป้าพอเราว่าหัวไม่พอ ก็ไปได้นั่งอย่างแรงงานเลย นึ่งหรือไตค่ะ นึ่งหรือไต เตือนนะนะเป็นล่วงค่ะ ไปลุงนุ้ยฉันขอร้องอะไรสักอย่างได้ไหมได้ อย่าเสือกเรื่องคนอื่นได้ไหม เป็นผู้หลักผู้ใหญ่วางตัวเด็กมันนับถือ คุณนี่รู้สึกว่าพูดจาพอเด็กไม่เอาเรื่องไม่พูดยิ่งเหลิงอ่ะ ตายแล้วเด็กมันจะได้ไปเผาศพ หน้าตาเหมือนสัตว์อย่าทำให้จิตใจมันเหมือนสัตว์อย่างนี้สิ คุณได้แรงออกไม่เฉืองกูตกดาดุงานใจน้อย ตกดาอยู่นี่กูไม่เกี่ยวแต่ก็โยนกูไปหัน มันยังไม่ลาบเหล่าไม่ กูก็ไม่ได้กูไม่ยุดนี่เรื่องเพื่อน วารินค่ะต้องอยู่วัดมานานฉันอยู่กับหลวงพ่อค่ะไม่รู้เรื่องการแต่งงานลุงชื่ออะไรนะหนูหนุ่ยจำไม่ได้หนูหนุ่ยเนี่ยทำเต้าเรื่องเพื่อนค่ะ ลุงนุ้ยการแต่งงานนี่ดีไหม มันก็แต่งงานนี่เหมือนการเดินทางอะไรดีมั่งไม่ดีมั่ง นี่ลุงนุ้ยเป็นอะไรฟันไม่มีอ่ะเพื่อนตอบรุดหมดนี่ แต่งานก้นเคยแล้วเจงเดี๋ยวกูเมาเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวกูต้องตบกูนี่ตบเลยมึงเอานะ วันหักไปจี้นึงก็กูเลยรอด80โอ้ การแต่งงานนี่ดีเลยครับลุงนุ้ยดีครับการแต่งงานเหมือนการเดินทางทำไมอ่ะน้องเคยเดินทางไหมเคยค่ะการเดินทางนั้นน้องเคยเดินทางที่โดนแดดโดนลมโดนฝนค่ะน้องเคยเดินทางเคยเดินแดดไหมเคยเดินแดดน้องเคยร้อนไหมเคยร้อนค่ะนั่นเดินทางอันนี้บางทีเราไปฝนตกน้องเคยโดนฝนไหมเคยพอเคยโดนฝนเคยเปียกไหมเคยเปียกค่ะโตแล้ว น้องเดินทางน้องเคยหยุดพักไหมเคยค่ะหนังบางทีหนังบนต่อไม้เคยหนังทับต่อไม้ไหมค่ะเคยเจ็บไหมเคยเจ็บค่ะ <coughs> ไอ้นุ้ย เคยเจ็บค่ะ แม่อุบาทนักหน้าส่วนเด็กดูไม่รู้ไอ้เปรตดีอุบาท น้องเคยโดนตบไหม กูแหล่มันเกินแต่แล้วเต้าหนิงเด็กว่าหน้ามันชัดใหญ่ๆใจมันมาแล้วกูนี่เดินอยู่กับมา เอากับกูมากัน แม่พ่อเดี๋ยวนะ ได้แล้วและเดือนที่ไป งอรือมาตัดนูจาแล้วนี่แม่ป้า ตอนนาสาวงามกะวังลู งอสิ่งต่างปวงหลบด้วยพระธรรม นำแม่ปน รอยมนตินสิ้นด้วยธรรมด้วยนำตนแล้วพาบุคคลโอรสา ตอนนั้นน้องกลับมานาคร ออกคืนมานาคร รอยรักรอยมนทิน เสื้อผ้าที่ตกกระปรกพี่น้องครับเราก็ซักฟอกด้วยผงซักฟอกมันก็ยอมจะสะอาด บุคคลเรานั้นธรรมะย่อมเป็นสิ่งชำระมลทิน ด้วยบุญกุศล ผลอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เรารถทั้งสองก็ได้คืนสู่นคร ผู้เป็นพี่ก็ไปอยู่นครศิลาทอง ด้วยธรรมะที่ช่วยเหลือประชาชน ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมมิตรรัก นักชมทั้งหลาย กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพครับตอนนี้กับผมก็เลยเวลามาจน 2:30 พรุ่งนี้เราก็มีภาระหน้าที่กันครับท่าน ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรอวยชัยให้พี่น้องประสบโชคดีมีสุข เดินทางกลับสู่ที่พักด้วยความปลอดภัยราตรีสวัสดิ์ครับท่าน